I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ลิเลียน่ากันนะครับผม แต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีเล่น mage ยังไงให้ไม่จนนะครับ เพราะว่าผมเจอคำถามนี้กับช่องผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ พี่ครับ mage patch นี้มันจนจังเลย เล่น mage แล้วทำไมไม่รวยเหมือนพี่เลยนะครับผม โอเค ผมได้เจอวิธีแก้ปัญหาอะไรพวกนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยก็ไปเจอเองกับตัวมาพักหลังๆเนี่ยคือผมเจอบ่อยมาก ผมเล่น mage แล้วผมรู้สึกจนมาก แล้วผมก็มาคิดนะครับผมว่าทำไมผมถึงจน จนผมได้ข้อสรุปแล้วว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม อันดับแรกเลยทำไมเราถึงจนนะครับ การที่เรา fight แพ้นะครับผม เราเล่น fight แล้วเราแพ้อย่างเช่นฝั่งเราตายสี่แล้วเราไม่ได้เขามาเลย หรือว่าเราได้เขามาหนึ่งตัว แต่ว่าเราตายสี่อันเนี้ยการเงินเราเนี่ยมันก็จะขาด แล้วตอนที่เราตายนะครับ จังหวะที่เราตายเนี่ย เราก็จะไม่ได้ creep จังหวะที่ creep มันชนกันนะครับผม ฝั่งศัตรูก็จะมาเคลียร์ creep แล้ว creep ก็จะมาเข้าป้อมเรา แล้วป้อมเราก็จะเคลียร์ creep ไป เราก็จะสูญเสียเงินตรงนั้นไปเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ในช่วงต้นเกม แต่ในต้นเกมเนี่ยก็น่าจะประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยนิดๆนะครับ ในช่วงต้นเกมนะครับผมต่อ creep หนึ่ง wave นะครับผม สาเหตุที่สองนะครับผมคือการที่เราเดินช่วยเพื่อนเยอะเกินไปนะครับ เราเดินช่วยเดินช่วยอย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วเราแทบจะไม่ได้รับ wave กลางเลยเนี่ย บางทีเราเดินไปช่วย แล้วเราเจ็บเราก็ต้อง warp กลับบ้าน เราก็ไม่ได้ creep นะครับ หรือบางทีเราเดินไปช่วย โอเค ถ้าเราเดินไปช่วยเราได้ creep ด้วยเนี่ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ แต่ถ้าเดินไปช่วยแล้วไม่ได้ creep ด้วยเนี่ย เราต้อง warp กลับบ้านด้วยเนี่ย อันนี้คือเราจะเสีย creep ไปหนึ่งไปหนึ่ง wave อีกสองร้อยกว่าบาทนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเกิดมาจากการที่เรา draft ตัวเลย ถ้าเกิดเรา draft ตัวมาแล้วเนี่ยมันสู้ไม่ได้ตัวเราเนี่ยมีแต่ตัว late game เยอะมากๆนะครับไม่มี skill หรือว่า draft ตัวแบบไม่มี skill stun เลยไม่มี skill หยุดเลย และการที่เราจะไปบวกเนี่ย คือถ้าเราจะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยหลักๆเลยเราต้องมี skill หยุด หรือ skill knock up เขาต้องมี skill หยุดเขามี skill ชี้เป้าอ่ะเราถึงจะฆ่าเขาให้ได้นะครับผม และฮีโร่เราเนี่ยไม่ค่อยมีตัว stun ไม่ค่อยมีตัวหยุดเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับผมว่า พยายามฟาร์มไปก่อนในช่วงต้นเกมอ่ะไม่ต้องเดินเยอะนะครับเพราะว่าเดินแล้ว ถ้าเรายังปิด damage คนเดียวไม่ได้นะครับในกรณีที่เราเล่นลิเลียน่าในช่วงต้นเกมลิเลียน่ายังไม่สามารถปิด damage ชุดเดียวตายในช่วงเวลสี่ นะครับผมมันต้องการของประมาณสามชิ้นอ่ะ มี Boomstick นะครับหรือว่ามีมงกุฎหรือว่ามี Evil Secret ก็ได้ของประมาณสามชิ้นอ่ะ มันจะปิดหนึ่งตัวได้นะครับผมของสามชิ้นเนี่ยรวม boots ด้วยนะ มันจะปิด damage หนึ่งตัวได้เพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็แนะนำนะครับถ้าเกิดเราเล่น mage แล้วเราแล้วเราเดินไปช่วยเพื่อนเนี่ยอ่า แล้วเพื่อนเราเนี่ยก็ยังตายก็ยังตายเหมือนเดิมนะครับผมก็แนะนำว่าเราควรจะฟาร์มนะแล้วเราก็พยายามหาจุดเล่นใหม่นะครับผมการที่เราวิ่งไปช่วยเพื่อนบ่อยๆแสดงว่าเราอะไรเราตามเกมเขานะครับผมเราไม่ได้เป็นคนทำเกมนะเรากำลังตามเกมเขาอยู่ นะครับผมเพราะว่าเขาทำเกมใส่เพื่อนเราเราก็ต้องเดินตามเกมเขาไปนะครับ เราต้องหาจุดเล่นเราต้องหาดักหาทำเกมบ้างนะครับผมไม่ใช่ไปวิ่งซ้อนเพื่อนอย่างเดียวนะ mage นะครับผมเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับผมว่าเราจะเดินไหนดีเราเดินตรงไหนทีมจะได้เปรียบนะครับเราดักตรงไหนทีมจะได้เปรียบนะครับผมเราไม่ใช่ไปเราไปเล่นตามเกมเขาอย่างเดียวแบบเดินช่วยเพื่อนเดินช่วยเพื่อนอย่างเดียวเนี่ย คือมันจะจนได้นะครับแล้วเกมเราเนี่ยจะไม่ได้นำเลยจะไม่จะแทบไม่มีโอกาสนำเลยนะครับจะนำได้ก็ต่อเมื่อเราเดินไปซ้อนเพื่อนแล้วอ่ะโอเคเพื่อนชนะ อ่าเกมก็อาจจะได้ป้อมไหลเข้าป้อมได้ป้อมไป นะครับผมแต่ถ้าไปซ้อนเพื่อนแล้วแบบก็แค่ยื้อยื้ออ่ะก็แค่ยื้อยื้อแบบยื้อแบบไม่ให้กันตายนะครับผม อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าทุกคนเห็น pro player หรือว่าเห็นในแข่งเขาเนี่ยครับ คือเขาจะไม่ค่อยวิ่งตามเกมกันนะครับผมเขาจะพยายามหาจุดทำเกมนะครับสมมุติว่า carry เขาแบบ ไม่ไหวนะครับผมเขาเขาก็อาจจะส่งคนมาช่วย carry แบบบ้างนะครับอาจจะมี roam มาบ้างป่ามาบ้าง mage มาบ้างสลับกันนะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยต้องพยายามทำเกมทางอื่นให้ได้ เราเป็น mage เนี่ยเราอาจจะเดินไปทำ offlane ก็ได้ให้ offlane เรารวยก็ได้หรือว่าเราอาจจะเล่นกับป่าดักกับป่าสองคนก็ได้หรือว่าเราอาจจะฟาร์ม ฟาร์มไปหาของมาให้เราแบบ ฆ่าคนเดียวได้ solo queue ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม คือมันมีวิธีเล่นค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ถ้าเกิดเราหลุดโฟกัสไปแล้วเนี่ย เออ เราแบบพอเรา คือผมก็เป็นนะครับช่วงเนี้ย <laughs> คือผมแบบพยายามเดินช่วยเพื่อนเยอะมาก แล้วแบบ เฮ้ย มันเดินไปแล้วแบบ มันก็แบบ ไม่ได้ทำให้ทีมดีขึ้นเลย แล้วเราก็ยิ่งจนอีก พอเราจนนะครับ มัน burst ชุดเดียวก็ไม่ตาย เป็น mage อะต้อง damage แรงนะ ถ้าเล่น mage แล้วจนเนี่ยคือ damage มันจะไม่รู้สึกเลยนะครับผม ก็ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยน่าจะมีสองสาเหตุนี้นะครับผม คือเรา fight แพ้บ่อย เราก็น่าจะจนแน่นอน เราเดินช่วยเพื่อนเยอะ เราก็จนแน่นอน นะครับผม ก็นั่นแหละผมก็ให้วิธีแก้ไปแล้วนะครับผมว่าเราควรจะแก้ยังไง นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเกมนี้นะครับผมก็ ผมแบบได้ของตาม timing แบบเป๊ะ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 เลยนะ นาทีนี้ได้ item นี้ นาทีนี้ได้ item นี้นะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะ Boomstick เนี่ย เราจะได้ตอนช่วงประมาณ สี่ นาทีนิดๆสี่นาทีกว่า หรือเกือบเกือบห้านาที หรือบางทีเกือบห้านาที ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ assist หรือว่าไม่ได้ kill เลยเนี่ย มันอาจจะไปถึง ห้า นาทีได้ นะครับผม อันนี้ก็คือ timing ปกตินะ แต่ถ้า timing ที่ช้าเนี่ยคือ Boomstick มาแบบ หก นาทีอะไรเงี้ย item ทำเกมชิ้นแรกมา หก นาทีเนี่ย <laughs> คือช้ามากเลยนะ เออ แล้ว item ชิ้นที่สองเนี่ยจะมาตอนประมาณสัก หก นาทีเนี่ยอาจจะเริ่มมี item ชิ้นที่สองแล้วหกนาทีกว่าๆอะไรเงี้ยมี item ชิ้นที่สองแล้ว นะครับผม mage เนี่ยต้อง timing ประมาณนี้นะ คือนั่นแหละทุกคนแต่ถ้า timing ช้ากว่านี้คือก็คือจนละนะครับผมจะเดินทำเกมยากแล้ว นะครับเพราะว่าเงินมันจะน้อยพอเงินมันน้อยเนี่ยมันจะ combo เบาพอ combo เบาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมี Impact กับเกมนะครับเราต้อง combo ชุดเดียวให้ตายให้ได้นะครับเล่น mage นะครับผมเล่น mage ทุกตัวเลยต้อง combo ชุดเดียวตายให้ได้ นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ผมคิดว่าผมน่าจะพูดมายาวมากเลยนะครับผม ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay เกมนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธีเล่น mage แบบเดินทำเกมนะควรจะเล่นแบบไหนนะครับผมและเดี๋ยวผมก็จะมานั่งวิเคราะห์ไปแต่ละจุดแต่ละจุดว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้เล่นแบบนี้นะครับก่อนเลยเนี่ย boots ก่อนเลยนะครับเกมเนี่ยมันควรจะเป็นบูทต้านสถานะไม่ใช่บูทเจาะเกราะนะครับแต่ด้วยความอะไรด้วยความที่ผมห้าวไงผมผมผมประมาทไง ผมต้องการ damage ไงเออผมก็เลยเล่นบูทเจาะเกราะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอาแบบ safe play นะ เราควรจะเป็นบูทต้านสถานะ นะครับผมโอเคจังหวะเนี้ยเราเคลียร์ได้ก่อนเราเคลียร์ก่อนเราเดินเลยเราไม่ต้องวิ่งตามฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยผมติ๊กเลนล่างเลยเห็นปะแต่ว่าผมมาเจอแบทแมนก่อนนะครับก็แค่มาป่วนแบทแมนนะครับผมแล้วก็ได้บูมาด้วยนะครับ คือพอพอผมเคลียร์เลนแล้วเนี่ยผมเดินเลยนะครับเนี่ยการที่เรามาต่อเลือดฝั่งตรงข้ามแบบเนี้ย คือมันทำให้ offlane เราเนี่ยได้เปรียบนะเพราะว่า offlane เราจะเลือดเยอะกว่าถูกปะ เวลาที่เขา trade กันเนี่ยโอกาสที่ offlane เราเนี่ยจะชนะ fight ก็ค่อนข้างเยอะแต่ช็อตเนี่ยทาเจียเขาเล่นเยอะเกินไปนะครับผม แต่ว่ายังดีที่เขาก็รอดออกมาได้นะครับ โอเคเนี่ยผมก็ตอดเลือดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราก็พยายาม poke ศัตรูนะเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นเขาเจ็บแล้วเนี่ยเราไม่ต้องโฟกัส creep แล้วนะเนี่ยเราอัดเขาได้เลยเนี่ยเรากดดันเขาเนี่ยเพราะเขาก็ต้องการ creep นักเวทเห็นปะเนี่ยเรากะเราจ่ายแต่ช็อตเนี้ยคือผมเกือบตายเหมือนกันนะถ้าเกิดลัมเบอร์ผลักดีๆผมตายได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเราจ่ายสุดใส่สุดเลยนะครับผมกดเลือดสุดอย่างเงี้ยเขากลับบ้านช้าเนี่ยการที่เขากลับบ้านช้าเนี่ยคืออะไร เขาจะเสีย creep wave นี้นะครับผมเพราะว่า creep เราเนี่ย จะดันเข้าป้อมเขาไปนะครับแล้วก็จะมีป่ามาเคลียร์หรือว่าใครมาเคลียร์ก็แล้วแต่นะครับซึ่ง mage เนี่ยอาจจะมาเคลียร์ทันแค่ประมาณ ตัวสองตัวนะครับถ้าเกิดเขารีบมาแต่ถ้าเกิดเขาไม่รีบมาเนี่ย เนี่ยเห็นปะ creep creep ไปนะถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยเขาได้แค่ตัวเดียวนะ เนี่ยได้นักเวทตัวเดียว แต่เขาเช็คนะครับช็อตนี้ผมก็นึกว่าเขาไม่เช็คผมก็เลยดักนะครับอย่างเงี้ยคือ fight มังกร fight แรกผมเวลสี่ อีลูเมียเวลสามนะครับ เรามีตัวเลือกง่ายๆเลย fight นะครับผมอ่ะเพื่อน fight เสร็จละอีลูเมียยังต้องไปเคลียร์ creep อยู่นะครับคือเราได้เปรียบนะอย่างนี้เราได้เปรียบเลยเพราะว่าจำนวนคนเราเยอะกว่าแต่อีลูเมียตีสวยมากนะครับช็อตนี้ผมก็เข้าไปเล่นหนึ่งทีนะครับแล้วก็ออกไม่ต้องเล่นสุดนะครับผมแค่แบบเล่นช่วยเพื่อนอ่ะเออแล้วก็ให้เพื่อนเก็บต่อก็ได้เราเล่นเท่าที่เราเล่นไหวเราไม่ต้องไปเล่นสุดแบบเอาแบบเข้าไปฆ่าเลยนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ assist ก็ได้นะครับแค่ assist ก็ได้ให้เพื่อนฆ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยเห็นปะเนี่ย fight แรกคือเราชนะแล้วนะ ช็อตนี้ก็เล่นดักไปครับผม คืออิลูเมียเนี่ยเดินหลุดพุ่มมาข้างล่างนะก็เลยต้องโดนทำโทษไปนะครับผมแต่เอเลนดอร์เราก็ตายนะก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับช็อตนี้ทาจิยังไงทาจิไม่ได้เล่นต่อนะครับผม อุ้ยเล่นต่อว่ะทุกคนแต่ทอนเดินมาช่วยเลยนะครับผมเดินมาจากบนนะ โอเคก็น่าจะ ไม่น่ามี fight ต่อแล้วนะครับผมก็เสีย ป่าไปนะครับผมได้ mage มาก็อืมภาษีก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราได้เงี้ย mage เขาก็จะจนไงเนี่ย creep เขาหายไปแล้วนะเนี่ยอ่ะ mage เขาจะจนกว่าเราแล้วนะครับผม ในวันนี้ก็ได้ตอดก็ตอดไปนะครับ แบทแมนมานะครับผมเราไม่มี stun พอดีนะครับผมแต่ย้อนรอดนะครับเพราะว่าฮาจิเดินมาช่วยนะ เคลียร์กลางก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือต่อให้เราเดินไปบนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ fight หรอกทุกคนเราก็เคลียร์กลางเคลียร์กลางให้เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ค่อยเดินนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะครับ จังหวะเนี้ย mage เดินกลับมากลางอ่ะไม่ได้ creep แล้วนะเออช็อตนี้เราก็ได้ gank บนเห็นปะเนี่ยเราได้เดินเกมก่อนฝั่งตรงข้ามเขาอย่างเงี้ยคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องเดินตามเกมเราแล้วนะ อ่าต้องเดินคอยช่วยเพื่อนเดินรับ creep แต่ตอนนี้คือเขาทำได้แค่เดินรับ creep เลยเห็นปะเนี่ยเดินขึ้นมาบนมารับ creep ละ เนี่ยแล้วเดี๋ยว creep กลางชนเดี๋ยวเขาก็มารับแต่ถ้าเราเคลียร์ได้ก่อนก็จะดีมากๆนะครับผม โอเคตอนนี้เขายืนรอรับ creep แล้วนะครับ mage ฝั่งตรงข้าม ผมจะเปรียบเทียบผมกับ mage ฝั่งตรงข้ามนะว่าการที่ผมเดินทำเกมอ่ะมันจะเป็นยังไงกับการที่เขาเดินตามเกมอ่ะมันจะจนนะครับผม เนี่ยตอนนี้คือผมได้ Boomstick อ่าใน timing ที่ค่อนข้างดีนะครับผมสี่นาทีนะได้ Boomstick แล้วนะครับไอเทมทำเกมชิ้นแรก มาแล้วนะครับพอไอเทมทำเกมชิ้นแรกมาแล้วเนี่ย คือเกมมันจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับมันจะเดินเร็วนะครับผมเราจะมี damage แบบเยอะนะครับแต่จ่ายใส่แท้งเนี่ย damage อาจจะไม่ได้เยอะนะครับผม เราฆ่าเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นแท้งเนาะผมก็ถอยออกมาเลยนะครับแต่ว่า ทาจิเนี่ยอันนี้คือซ่าไปหน่อยนะครับผมไปไล่ลัมเบอร์นะซึ่งมันไม่ควรนะ ทาจิก็พลาดไปนะครับซึ่งผมไม่ได้ไปพลาดตามเพื่อนนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนพลาดเราไม่ต้องไปตายตามเพื่อนนะถ้าเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ไหวว่ะคือเลือดมันเต็มหลอดเราจะไปฆ่ามันยังไงนะครับผมเราก็ไม่ทำเราก็ไม่ตามนะครับ โอ้แต่ช็อตนี้คือผมก็เกือบตายเหมือนกันนะถ้าเกิดเขามี flick อะไรประมาณเนี้ยผมไม่คิดว่าทอนมันจะอยู่ไง ผมคิดว่าทอนมันจะอยู่แบบรับ wave บนนะสงสัยแบบเริ่มจนแล้วไงก็ต้องเป็นแบบระบบเดินแชร์อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ โอเคเราเลือดน้อยอย่างเงี้ยเราก็กลับก่อนเลยนะครับไม่ต้องไปฝืนเล่นนะ กัน wave กลางก่อนนะครับผม ก่อนที่จะทำอะไรนะถ้า wave กลางมันชนเนี่ยเราก็กันนะเล่น mage พยายามอย่าเสียป้อมกลางง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดเราเสียป้อมกลางเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับ ป่าจะโดนเวทนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงแม่น้ำเราเนี่ยมันจะโดนยึดนะครับ creep มันจะดันเข้ามาสูงมากนะครับผมแบบ creep ดันเข้ามาลึกๆเนี่ยแล้วตอนที่เขาเดินเข้าป่าซ้ายป่าขวาเนี่ยเขาจะเดินง่ายมาก นะครับผมถ้าเกิดเราเสียกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเกม MOBA แทบทุกเกมเนี่ยเขาจะไม่ให้เสียกลางกันนะครับผมตอนนี้รูปเกมของเราเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเรามีพื้นที่ฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่า คือเขาต้องกลัวเรานะครับผมเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยเงินนำนะครับเขาก็ต้องเล่นแบบ เล่นแบบกล้าๆกลัวๆนะครับผมเนี่ยก็เป็นอิทธิพลมาจากที่เราแบบเดินทำเกมในช่วงต้นเกมกันมานะครับผมก็ทุกคนก็สังเกตในเกมนี้นะ mage ที่เดินทำเกมกับ mage ที่เดินตามเกมเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันนะเนี่ยดู damage ที่ผมทำใส่เขาเด็ แบบชุดเดียวอะเลือดหายไปเกือบหมดหลอดนะตอนนี้ผมยังไม่ได้มี Evil Secret นะถ้าเกิดผมมี Evil Secret ผมบอกเลยชุดเดียวคือตายนะครับผมหรือไม่ก็มีมงกุฎก็ได้นะครับผมแต่ ทำไมผมถึงออกเป็น Evil Secret ผมไม่ออกเป็นมงกุฎมงกุฎเนี่ยเงินมันแพงกว่านะครับผม Evil Secret เนี่ยมันถูกกว่าแล้ว damage มันเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะเพราะว่า Evil Secret เนี่ยมันให้เจาะเกราะมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้พลังเวทมาด้วยนะครับแล้วเป็นไอเทมที่ถูกกว่าผมก็เลยเลือกออกนะแล้วมันได้ลด cooldown ด้วยนะครับผมมันก็จะทำให้ผมเนี่ยอ่าพลิ้วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยเลือกไอเทมที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่านะครับแต่ถ้าผมออก Evil Secret เสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปออกมงกุฎต่อแน่นอนนะครับเพื่อเร่ง damage แบบชุดเดียวตายแบบหรือไม่ก็สอง skill แบบปางตายนะครับผม คือผมจะเล่นแบบนี้เสมอนะ พวก mage ที่มันเป็นเกมนำเนี่ย พอผมได้ไอเทมชิ้นแรกมา อย่างเช่นผมได้ Boomstick หรือว่าได้ Agony มานะครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเจาะเกาะเลยนะครับ เป็นอ่าเจาะเกาะ Evil Secret เนี่ยผมจะขึ้นเลยนะครับ เพื่อจะมาแบบ คือ damage เรามันแรงไง เราไม่จำเป็นต้องตัดเลือดนะ เพราะว่าถ้าเรา burst ชุดเดียวตายเนี่ยตัดเลือดก็ไม่จำเป็น ผมเคยพูดไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ ดูดิ เห็นป่ะผมพอผมมี Evil Secret เนี่ย damage แบบ คืออ้าวแต่แบตเตือน <laughs> คือ damage นี่คือต่างมากนะครับผมเนี่ยผมผมถึงได้บอกนะว่า Evil Secret เป็นไอเทมที่ถูกแล้วก็โคตรดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกออกไอเทมของผมนะ แบทแมนมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะ เราก็จะเห็นตาอยู่บนหัวนะครับผม และ Evil Secret เนี่ยมัน combo กับบูทเจาะเกาะด้วยไง มันก็แบบเจาะเกาะเยอะมากนะ ตอนนี้ก็เจาะเกาะประมาณ สามร้อยได้เลยมั้งนะครับผม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ แบทแมนมันส่องผมมาว่ะทุกคน เพื่อนเราได้มังกรมานะ แต่ว่าเราเสีย carry นะครับ ช็อตนี้เราก็กระโดดเข้าไปลงแบทแมนได้เลยนะครับผม ตามต่อไปที่ลัมเบอร์นะครับผมเรียบร้อยก็เป็นช็อต double kill นะ แล้วก็เป็น triple kill หรือเปล่า ตึ้มไปหนึ่งทีนะครับผมไม่ได้นะครับ แต่เราก็เสียเอเดนดอร์ด้วยนะครับ เราเสียสามนะครับ อุ้ย ยิง splash โคตรแรงนะครับ ทอนอย่าประมาทนะครับ คือช็อตเมื่อกี้นี้เราได้มังกรมา เราเสียสองเราได้สาม ผมก็ว่าก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับเราได้ object ด้วยเนาะ มาได้ได้ object มาไว้เดินทำเกมต่อนะครับ ก็เคลียร์เลยนะครับผมเนี่ย คือเราจะเคลียร์เร็วมากนะครับ เพราะว่าของเราเยอะนะครับ พอมันเคลียร์เร็วเนี่ยมันก็จะเดินเร็วนะครับ พอมันเดินเร็วเนี่ยมันก็จะแบบป่วน เนี่ยเขาจะเดินไปไหนเนี่ย เห็นปะเขาออก พอป้อมกลางเขาแตกทุกคนเห็นปะ แทบจะออกไปไหนกันไม่ได้เลยนะ เนี่ยเจอแบบเดินบีบเข้ามาปิดอะไรเงี้ย คือเล่นยาก จะฟาร์ม creep ตัวเดียวยังฟาร์มไม่ได้นะครับ เจอผมป่วน ก็ป่วน skill หนึ่งไปอีกหนึ่งทีเนี่ย เจ็บละ ผมผมว่าเลือดครึ่งหลอดแน่นอน ลัมเบอร์มาก็ไม่สนใจนะครับ ก็จ่าย damage ไปเลยนะครับผม แต่แท้งก็จะถึกหน่อยนะครับผม ดูเห็นปะดูเลือดของอิลูเมียนะ เขาโดน skill หนึ่งผมไปทีเดียวนะครับ นี่แหละพลังของเกมมันนำแล้วแบบ Evil Secret อ่ะ มันโหดนะครับไอเทมชิ้นเนี้ย ลัมเบอร์งัดมานะครับผมก็ไม่โดนใครทอ ulti ด้วยนะครับผม จังหวะนี้เขาก็แบบไม่มีพื้นที่ฟาร์มนะ เขาต้องรอ creep เข้าอย่างเดียวแล้วเขาก็ถึงจะฟาร์มกันนะครับผม อุ้ย โอ้โห ช็อตนี้คือผมแบบเหลี่ยมไม่ค่อยดีนะครับผมเจ็บอยู่นะ อ้าวแล้วเอเดนดอร์ไปแอบเหงาอะดิ <laughs> สบาย น่าจะฆ่าแบทไม่ได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดฝืนก็อ้าวโห เพื่อนเราไปว่ะทุกคน ผมคงไม่ตามเพื่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเข้าไปฆ่าเนี่ย มันจะโดนไบปิดหรืออะไรก็ได้นะครับผม โอเค แต่เราได้กลางมานะก็ถือว่าสวยนะครับผม โอ้โห ลัมเบอร์ยกโคตรสวยเลยว่ะทุกคน แต่ได้อยู่นะครับ ช็อตนี้ก็ถือว่าประคอง fight กันผ่านไปได้นะครับ แบทแมนนี่เราไม่ต้องกลัวนะ โอ้โห skill เดียว ปางตายนะครับผม เขากดหายตัวมาแล้วนะครับ โอเค เราจะต้องถอยก่อนนะครับผม แต่ว่าย้อนไม่ถอยก็ต้องโดนไปนะครับผม ยอนยืนแบบล้ำหน้าเกินไปนะครับ ฆ่าไบได้ก็สวยนะครับช็อตนี้โอเคได้ไบมานะครับผม skill หนึ่งไปนะครับ skill สองไม่ถึงก็เปลี่ยนเป็น skill หนึ่งแทนนะครับผม ทาจิคนนี้ค่อนข้างที่จะดุมากเลยนะครับผมแบบไดแบบโหดจัดนะ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ย shutdown นะ อันนี้ก็เป็นช็อตโยนนะครับผมคือเกมมันดีๆมาแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปฝืนเล่นกันขนาดนั้นนะ อาร์ วี มันพลิกกันค่อนข้างง่ายนะครับผม คือโดน shutdown นี่เสียตังค์เยอะมากเลยนะ ขอได้ป่ะเพื่อนบูตัวเนี้ยเขาน่าจะให้ผมนะครับผม <laughs> เพราะว่าคือเขาเห็นว่าผมแบบ เรียบร้อยช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตที่แบบ ผมตายหลอนน่ะ เรียบร้อยครับโดนอิลูเมียด้วยเห็นปะคือผมกดซื้อ item เว้ยแล้วผมแบบไม่ได้ดูตาแบทแมนไง <laughs> แล้วแบทแมนมานะครับผมก็เลยโดนนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้นี้ฝั่งนู้นไม่ใช่อิลูเมียผมก็ไม่ตายนะครับผมก็สวนได้นะครับ ตอนนี้คือถ้าเกมมันนำอย่างเงี้ยสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือการเอา dark นะครับผม เอา dark เพื่อจะเอา dark ไปแทงป้อมนะครับคือถ้าเกมมันนำเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เอา buff มังกรนะ เอา buff dark นะครับเอาไปแทงป้อมเพื่อจะเอาป้อมเขานะครับผม เนี่ยก็พยายามจ่าย damage ใส่ตัวหลังเห็นปะเมื่อกี้เนี่ยผมลาก skill หนึ่งไปใส่ตัวหลังนะทั้งที่ลัมเบอร์มันอยู่ใกล้กว่าเพราะว่าเราควรทำตัว damage ให้เขาเจ็บนะครับผม ตัวแท้งมันเจ็บมันก็เท่านั้นอะแต่ตัว damage เจ็บเขาก็จะเล่นไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีจ่าย damage นะครับผม แบทแมนมานะครับผมก็ตามครับเรามี ulti กลับล่างมาแล้วก็ตึมตึมสองทีนะครับผม damage ประมาณ สี่พัน นะเมื่อกี้นี้นะครับโคตรแรง จังหวะนี้ก็ตอดไปแล้วก็ถอยนะครับผม พยายามแบบไม่ต้องส่องก็ได้นะเราแบบหนึ่งตอดเราก็แบบพุ่งออกเลยนะครับ ช็อตนี้ผมก็จะกระโดดเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับผมอิลูเมียตุย ถ้ากับว่าอิลูเมียเนี่ยโดน skill หนึ่งผมสองทีตายนะครับ damage เวอร์มากนะครับผมตอนนี้ ชิ้นสุดท้ายก็ต้องเป็น item แบบป้องกันตัวหน่อยนะครับผม เรากดดันเขาได้นะเนี่ยจ่าย skill ไปเลยนะครับ แบบตอนนี้คือเห็นทุกคนเห็นป่ะทีมนู้นเนี่ยออกจากบ้านกันไม่ได้นะครับก็เล่นกันได้แบบอยู่แต่ในบ้านนะครับผม ด้วยความที่แบบออกมาก็โดนผม poke ออกมาก็โดนผม poke นะครับ เราก็พยายามทำตัวให้มันน่ารำคาญไว้นะครับผม ในกรณีที่เราเกมนำเนี่ยเราก็สามารถแบบเล่นได้เยอะนะเลือกเล่นได้เกมมันนำเราก็เลือกได้ อย่าโยนก็พอนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแค่รอเราโยนอ่ะเพราะว่าเขาออกมาฟาร์มไม่ได้การที่เขาออกมาฟาร์มไม่ได้เงินเขาก็จะช้ากว่าเราคือเราได้ทั้งป่าเขานะครับผมแล้วก็ creep ที่มันมากกว่าเขานะครับยังไงได้เปรียบเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแค่อย่าโยนก็พอนะครับผม เฮ้ย โอ้โหช็อตนี้คือคือผมก็ยังตกใจอยู่นะ ไอ้ทอนยิงนัดเดียวตายนะครับผม <laughs> เกินไปเปล่าทอน คือช็อตเมื่อกี้นี่ผมก็ว่าผมระวังแล้วนะ เออผมก็ไม่ได้อยู่ใกล้แล้วนะ <laughs> ยังโดน โดนยิงนะครับผม <laughs> คือผมพยายามแบบรอบคอบนะตอนที่ผมเล่นอะเออแต่ ก็ยังโดนนะครับผมยิงแรงจัดเลยว่ะ เนี่ยเนี่ยช็อตช็อตเนี้ยเห็นปะผมก็เข้ามาเคลียร์ creep นะไม่ได้รีบไปเล่นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยตายหนึ่งตัวป่าตายป่าตายไม่ควรเอา object นะถ้าในกรณีที่แบบเขาหายหมดแล้ว creep ไม่ได้ดันสูงอ่ะเพราะว่าอย่าลืมนะครับต่อให้เกมเราจะนำนะจำนวนคนเขาเราอาจจะเท่ากันนะครับผมแต่ว่าป่าเราตายคนที่กด punish last dark เนี่ยตายถ้าเกิดเราฝืนไปตีกันนะครับผมแบทแมนมา last dark นี่คือจบเลยนะเอ้า ช็อตนี้คือยอนตายด้วยนะครับผม ถ้ายอนตายอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอยอนนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม ถ้าเพื่อนจะฝืนเอา dark เนี่ยเราพยายามเตือนสติเพื่อนนะกดถอยกดถอยกดถอยรัวๆนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนตี dark ก็ตีได้นะถ้าผมคิดว่าผมดักไอ้ตัวนี้ได้หนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับ <laughs> damage เวอร์จัดนะตอนนี้ dark น่าจะตีได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาตายสองนะเขาไม่น่าจะกันนะครับผมช็อตนี้ก็เป็นช็อตตี dark ได้ นะครับแต่ในกรณีที่ตี dark ไม่ได้เนี่ยคือฝั่งนู้นเนี่ยหายหมดเลย นะครับไม่ควรที่จะตี dark นะถ้าจำนวนคนเราแบบน้อยกว่านะครับ หรือถ้าไม่มีป่าเนี่ยยิ่งไม่ควรตีเลยนะ dark อ่ะ โดนล้านง่ายๆนะเพราะว่าเราไม่มี punish กดปิด damage สุดท้ายนะครับผม ช็อตนี้ก็น่าจะเป็นช็อตที่จบบ้านแล้วแหละเพราะว่าเราได้ dark มาแล้วนะครับแล้วเกมมันนำขนาดนี้นะครับผม damage มันเหลือล้นมากนะครับ แค่ skill หนึ่งผม skill เดียวนี่ก็เลือดไปแล้วครึ่งหลอดนะ ตั้มไปหนึ่งทีเลยเลือดหายไป <laughs> อีกหนึ่งทีก็ตายแล้วครับผมเรียบร้อยนะครับ ตีหยอกๆเข้าไปนะครับผมก็น่าจะจบบ้านแล้วแหละเกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับผม ถ้าเพื่อนตีบ้านก็คือจบอะถ้าเพื่อนไม่ตีก็ไม่จบนะเพื่อน โอเคฆ่าก่อนแล้วก็ตีนะครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็วิธีการ เล่นไม่ให้เป็นเกมตามเราก็ชิงเดินเกมก่อนเลยนะครับอย่างที่ผมเล่นในเกมนี้ในช่วงต้นเกมนะ ผมชิงเดินเกมก่อนเลยนะครับผมคือ เคลียร์ได้ ฝั่งนู้นเนี่ยเดินไปทางข้างบนแต่ผมเลือกที่จะเดินมาทางข้างล่างเพราะว่าอะไรถ้าเกิดผมเดินตามไปข้างบนผมก็จะโดน damage ฝั่งเขาเขาอาจจะดักเรานะครับเราก็เดินไปอีกทางหนึ่งเลยไม่ต้องเดินตามเขานะครับผมการที่เราเดินตามเขาเท่ากับว่าอะไร เราเดินตามเกมเขานะครับเราต้องหาเกมเล่นนะครับหาจุดเล่นหาที่เล่นนะครับเล่น mage อ่ะอื mage อ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ผมว่ามันเล่นยากนะคนหลายคนเล่น mage ไม่เป็นเยอะมากเลยนะครับผม เล่น mage อ่ะมันก็อารมณ์เหมือน roam เหมือนเหมือนเหมือนป่า ต้องเดินทำเกมนะครับผมไม่ใช่แบบเคลียร์เสร็จอ่าไม่รู้จะไปไหนดีเดินขึ้นไปซ้อนเพื่อนอ่ะเดินไปซ้อนไอ้นี่อะไรเงี้ยคือเคลียร์เสร็จอ่ะเราเลือกเล่นเลยว่าเราจะทำอะไรนะครับเราอาจจะไปดักไปทำ offlane หรือไปดักป่าหรืออะไรพวกเนี้ยเราเลือกเล่นได้เลยพยายามแบบหาจุดเปลี่ยนของเกมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเล่นแบบเกมแบบไหลลื่นแบบเป็นเส้นตรงแล้วพยายามหาจุดเปลี่ยนให้ อ่าให้เส้นมันขึ้นบ้างนะครับถ้าเส้นมันขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นของเรานะครับเกมมันก็จะเป็นของเราถ้าเส้นมันต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นของเขานะครับผมการที่เราเดินทำเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินทำเกมแล้วจะดีนะเดินทำเกมแล้วถ้าเดินทำพลาดนี่คือเจ๊งเหมือนกันนะครับผม ก็พยายามเลือกเลือกเลือกเดินดีๆอ่ะอย่างช็อตเมื่อกี้อย่างช็อตแรกอ่ะเออผมเลือกลงไป dark ไปเลนมังกรใหญ่เอ้ยไปเลนมังกรเล็กนะครับเพราะว่า dark อ่ะส่วนมากเขาก็จะอยู่คนเดียวไงเขาไม่มีใครมาอยู่แล้วเขาก็ตัวตัวกันนะครับพวก พวก offlane อ่ะเขาก็จะตัวตัวกันนะครับเราก็แค่ไปแจมไป ถ้าข้ามไม่ได้ก็ไปตอดเลือดให้ฝั่งตรงข้ามเขาเจ็บนะครับพอฝั่งตรงข้ามเขาเจ็บเขาก็จะเลือดไม่พร้อมที่จะสู้กับ offlane เรานะครับหรือ offlane เราได้เคลียร์ก่อนก็จะเดินก่อนพา offlane เดินไปเล่นนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคอยเดินช่วยเพื่อนอย่างเดียวนะเล่น mage มันไม่ใช่แบบ support นะ mage ไม่ใช่ sup นะถ้าเกิดจะเล่นคอยช่วยเพื่อนอย่างเดียวก็ไปหาเล่นพวก support เล่น roam อะไรพวกนี้นะครับเล่น mage ต้องเดินทำเกม นะครับผมย้ำตรงนี้เลย mage ต้องเดินทำเกมให้ได้ นะครับผมอ่านแบบให้เป็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ